สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับการตั้งถาดนะครับของ Samsung เอ็ม สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอฟ อาร์ นะครับ นะเพราะว่าในการขนส่งเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการพับถาด นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อมีการพับถาดเมื่อลูกค้านำไปใช้นะครับในกระดาษกับ เอ สี่ เนี่ย ก็ต้องมีการขยายถาดออกมานะครับ เมื่อท่านได้เครื่องไปนะครับท่าน ถ้าหากดึงออกมาเนี่ยนะครับ จะไม่ได้อยู่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ท่านจะได้ไป ลักษณะ ถาดจะเสมออย่างนี้นะครับเพราะการขนส่งเนี่ยเพื่อป้องกันการหักนะครับถ้าหากว่าตั้ง ไปเป็น เอ สี่ อยู่ นะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อท่านได้ไปนะครับท่านก็จะไม่สามารถใส่กระดาษได้นะครับ พอดีนะครับ นะครับขั้นตอนนะครับก็เริ่มจาก ปุ่มสีเขียวพวกนี้นะครับสามารถขยับได้หมดนะครับ นะ เมื่อต้องการจะขยับถาดนี้นะครับให้สังเกตปุ่มทางด้านนี้ด้วยนะครับ เมื่อ ปุ่มนี้นะครับให้กดนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ล็อกแรกเนี่ยนะครับจะเป็น แอล ที อาร์ นะครับ เลื่อนได้อีกครับ ล็อกถัดมาจะเป็น เอ สี่ นะครับ ในถาดของ เอ สี่ เนี่ยนะครับในขณะนี้สามารถที่จะใส่ได้แล้วนะครับ นะฮะ ใส่พอดีแล้ว นะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถใช้กระดาษได้ ยาวสุดนะครับ จะเป็น แอล จี แอล นะครับ นะ แอล จี แอล นะครับ ซึ่ง แอล จี แอล เนี่ยนะครับ อาจจะปรับตรงนี้ เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ นะกระดาษ เอ จี แอล หรือกระดาษ เอฟ สี่ นะครับ นะฮะ เมื่อใส่แล้วอาจจะ สุดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถปรับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นกระดาษ แอล จี แอล นะครับ แล้วก็ ความกว้างนะครับรู้สึกว่าตรงนี้ก็ต้อง ปรับออกมาอีกนะตรงนี้นะครับปรับออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับ เอ สี่ นะครับ นี่ เอ สี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่กระดาษ นะใส่กระดาษเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในเครื่องได้เลย ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ